ชาวราศีกุมนะฮะดวงดีๆครับครึ่งเดือนหลังนะฮะ16ถึง31 เดือนตุลานะครับมีเรื่องอะไรดีๆบ้างครับเรื่องแรกครับคือเรื่องการงานก่อนนะฮะผมต้องบอกก่อนนะฮะว่างานเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตื่นเต้นนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนเปลี่ยนงานในช่วงเดือน2เดือนนี้นะฮะหรือว่าเตรียมการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ที่สำคัญนะครับคือประสิทธิภาพการทำงานนะครับถือว่าน่าพอใจนะครับผมมองว่าผลงานถือว่าลุยได้เต็มที่นะผลงานนั้นได้อย่างที่เราต้องการนะครับแต่กว่าจะสำเร็จแต่ละเรื่องเนี่ยเอาเรื่องกันนะฮะ ดาวอังคารคือดาวการงานครับดาวอังคารเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับดาวอีก2ดวงครับคือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธ และตอนนี้นะฮะไอ้ดาวการงานเนี่ยดันไปเจอดาวอาทิตย์กับดาวพุธพอดีมันจะเกิดเรื่องของอารมณ์นะครับรุนแรงในช่วงนี้ปากไวปากแรงปากร้ายนะฮะหรือ2อย่างครับคือมีคนจับผิดนะฮะดาวอังคารเจอดาว พุธนะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์เจอดาวอังคารเงี้ยนะฮะมันเจอเรื่องของถูกแรงกดดันนะครับหรือคนจับผิดนะฮะคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะฮะแล้วก็คนจะเรียกว่าโยนงานหรือว่าโยนความผิดมาให้นะครับ แสดงว่าคุณต้อง ระมัดระวังรัดกุมเป็นพิเศษในช่วงนี้รวมถึงใครที่ช่วงนี้นะครับมีอะไรที่จะต้องทำนะฮะต้องระวังมากๆนะฮะมันมีคนจับผิดเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องรัดกุมรอบคอบเรื่องเอกสารการยื่นเอกสารการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อต่อรองนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจริงๆ ช่วงนี้ยังไว้ใจใครไม่ได้นะฮะทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุด ใช้ไว้วานใครอาจจะไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับแสดงว่านะฮะสังเกตไหมว่างานในช่วงขวบเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะฮะ เป็นช่วงที่ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับถ้า ไม่จำเป็นนะ ทำด้วยตัวเองแต่ถ้าบางที เราอาจจะต้องใช้ใครไปทำแทนนะครับเพราะว่าเราคงทำทุกเรื่องเองทั้งหมดคงยากเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับเราก็ต้องรัดกุมคอยจับตาดูดีๆ คอยดูว่าเขาทำหลุดตกหล่นผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนนะฮะ นั่นแปลว่าคนราศีกุมนะครับงานนะครับระหว่างทางที่จะทำเรื่องหลายๆอย่างให้มันสำเร็จเนี่ยมันเหนื่อยนะครับนี่ผมก็พยายามพูดตรงๆเนาะไม่อยากให้แบบ เดี๋ยวไปเจอเองแล้วทำไมบอกว่างานมันง่ายมันสบายก็มันไม่สบายนะฮะแต่ว่ามันสำเร็จนะครับเราดูผลของงานแล้วกันนะฮะถ้ามองว่าสำเร็จแล้วก็ได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าก็อย่างนั้นนะฮะโอเคนะ ลุยนะครับ ดีกว่าเหนื่อยแล้วไม่สำเร็จนะฮะหรือว่าไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่สำเร็จด้วยอันนี้ก็ไม่เอาถูกไหมฮะอย่างน้อยขอให้ผลของงานมันเป็นที่น่าพอใจนะครับดูเรื่องการเงินนะครับช่วงนี้โอเคหน่อยนะฮะสบายใจหน่อยละ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนเงินที่ดีขึ้นนะครับดาวราหูเขาย้ายวันที่17นี่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับช่วงครึ่งเดือนหลังพอดีนะฮะและอย่าเพิ่งกลัวนะครับราหูย้ายไปอยู่ตำแหน่งการเงินเนี้ย เราจะได้ยินคำว่าราหูค้นทรัพย์ราหูล้วงทรัพย์นะครับมันไม่ได้ล้วงหรือค้นนะฮะให้ทุกเวลานะครับมันไม่ใช่โอ้โหทุกครั้ง10 ครั้งทั้งล้วงทั้งค้นให้เงินออกไปไม่ขนาดนั้นนะครับบางทีมันเอาเข้ามาเหมือนกันนะแสดงว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ใช้จ่ายนะฮะซื้อนู่นซื้อนี่นะครับไอ้นั่นเสียนี่พังโอเคก็ต้องซื้อเรื่องซ่อม แล้วก็ได้เจอของถูกใจก็ได้ซื้อนะฮะบางทีอยากนั้นพอจะมีตังค์นะฮะในการซื้ออะไรบางอย่างที่เราพอจะซื้อได้นะครับปกติก็จะห้ามใจได้แต่ช่วงนี้อาจจะห้ามใจยากหน่อยนะครับมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะฮะในการหมุนเงินนะครับ ราหูค้นทรัพย์ราหูล้วงทรัพย์เนี่ย อารมณ์ของการที่อยากได้แล้วห้ามใจยากขึ้นนะโอเคนะครับถ้าเรารู้แบบนี้ เราก็จะได้เตรียมตัวป้องกันนะฮะแล้วก็อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับคุณก็เบรกไว้ก่อนนะฮะอาจจะต้องหา หลักนะครับในการคิดว่า ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหนี้สินก็ยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านรถคนหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้บางทีอาจจะต้องลึกๆหน่อยแล้วมันจะจับจ่ายใช้สอยยากขึ้นนะครับก็โอเคเนาะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่กุศโลบายใครที่จะนำมาคิดทำให้เรา ควักเงินยากขึ้นนะครับนี่คือดวงที่จะเจอแล้วก็แต่ข้อดีคือ หมุนเงินได้ดี มีโอกาสได้เงินพิเศษ แล้วก็ได้ซื้อของที่ถูกใจ แล้วก็ได้ซื้อของให้คนที่คุณรัก แล้วก็ได้เจอของที่แบบแหมไม่ได้เจอกันไม่ได้ คิดว่าไม่ได้แล้วนะหรือว่าแบบอยากได้มานานแต่ว่าไม่มีจังหวะนะครับมันก็มีนะครับในช่วงนี้พอดีนะฮะเนี่ยราหูค้นทรัพย์บางทีมัน เจอของถูกตาต้องใจที่ปกติเราไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าไม่คิดว่าจะได้ อยู่ๆก็มีคนมานำเสนอให้ซื้อนะครับมันก็ต้องซื้ออะไรเงี้ยนะมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับนี่ผมนึกถึงนะครับคนราศีกุมนะฮะมาดูเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับดวงเด่นนะครับความรักนี่เป็นช่วงที่ใครที่มีคู่มีแฟนครับก็จะมีความสุขเป็นพิเศษนะครับดาวพระศุกร์โคจรเล็งนะฮะมันหมายถึงอย่างนึงครับคือ1นะครับมันมีเหตุให้ต้อง เจอคนใหม่ๆเข้ามาที่ต้องระมัดระวังข้อ2ข้อดีหน่อยนะครับคือ คุยนะคุยกับแฟนนะครับหรือว่าอยากให้เขาทำอะไรให้นะครับช่วงนี้เรามีเสน่ห์ดาวศุกร์โคจรเล็งคือเสน่ห์นะ ฉะนั้นช่วงนี้คุยออดอ้อนแฟนหน่อยนะครับ เขาก็ทำให้ตามที่เราต้องการนะแต่ต้องระวังคนใหม่ๆเข้ามาด้วยสำหรับคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วมันก็มีได้นะครับคือมีสิทธิ์มีคนเข้ามาได้นะครับฉะนั้นต้องเว้นระยะห่างดีๆนะครับโอเคเนาะต่อมาครับเรื่องของคนที่มีเรื่องคนโสดนะครับ ช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามักจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามานะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกนะฮะชอบหรือไม่ชอบนะครับหรือบางคนที่มีวัยนะครับหน้าตากับวัยมันแยกแตกต่างกันนะฮะ หน้าก็อาจจะพอๆกับเรานะครับเรียกว่าไม่ใช่ดิอายุพอๆกับเราแต่ว่าหน้าตาเขาไปแล้วนะครับอะไรอย่างงี้เนาะ จากนั้นอยู่ที่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบครับแล้วก็ช่วงนี้ถ้า โสดอยู่จะไปคุยกับใครนะฮะช่วงนี้เขาก็รู้สึกดีและอาจจะคุยต่อเนื่องจากนี้ ไปยาวๆได้ด้วยนะครับก็โอเคนะความรักก็ถือว่าโอเคนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงนะฮะในเรื่องของท่านที่ สุขภาพร่างกายนะอันนี้ผมห่วงนะครับ มีโรคประจำตัวนะครับบางคนมีภูมิแพ้บางคนมีความดันบางคนมีไมเกรนบางคนเบาหวานนะครับเนี่ย โรคมันก็ทำให้เมื่อไหร่ที่มันปะทุหรือว่ามันกำเริบมามันก็ไม่ค่อยดีนะอาการมันจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของไมเกรนนะครับแล้วก็อย่างน้ำหนักตัวเริ่มเพิ่มนะฮะท่านอยู่ในวัยสวนะครับระยะนี้มี จุกเสียดแน่นท้องนะครับ กรดแก๊สนะครับเพราะเยอะนะครับแล้วก็โรคประจำตัวนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ดวงช่วงนี้โดดเด่นนะครับมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงคนช่วยเหลือหรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนก็จะมีคนสนับสนุนส่งเสริมนะครับแต่ช่วงนี้ระวังค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่าเรื่องของค่าเงินมีความผันผวนแรงคุณจะรู้สึกว่า กินอยู่หลับนอนนะครับมันเริ่มที่จะต้องวางแผนที่รัดกุมขึ้นนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่ เรียกว่าอยู่ต่างประเทศอย่างครับช่วงนี้ ถ้าจะคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องงานนะครับ ดวงสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคุยได้บางคนมีไอเดียอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะ มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าอยากจะกระโดดทำอะไรใหม่ๆนะครับหรืออยากมีไอเดียอยากจะขยับขยายนะฮะทำได้นะครับลุยเต็มที่นะครับแต่ระวังเรื่องเงินทองหน่อยครับถ้ามันจะต้องลงทุนอะไรก็ตามเนาะเตรียมแผนสำรองแล้วก็เงินสำรองไว้ด้วยนะครับ เลขมงคลครับเป็นนี้ครับมีเลข6 9 8 4ครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีเขียว สีเหลืองสีขาวสีส้มส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำวันที่ดีครับมีดังนี้มีวันจันทร์กับวันอังคารครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่ยังเรียนอยู่ครับในช่วงนี้ก็บอกว่าช่วงนี้ดาวการเรียนเด่นนะครับมีคนส่งเสริมสนับสนุนมีคนช่วยเหลือหรือว่าอ่านหนังสือยังพอจะเข้าใจหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะมีดวงหลุดหลงลืมนะครับแล้วก็หลงลืมก็คือลืมส่งงานนะครับแล้วก็ลนลานนะครับเวลาข้อสอบระวังลนนะครับมันจะกดดันตัวเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการสอบนิดนึงนะครับประการต่อมาครับอันนี้จุดเด่นนะครับคือเรื่องของ ท่านที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้เขาจะป่วนๆนะครับเขาจะทำให้เราแบบ เวียนหัวหน่อยนะครับหรือว่าทำให้เราหนักใจหน่อยหรือทำให้เราห่วงนะครับฉะนั้นช่วงนี้ดูแลเขาเรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษใครที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคอยจับสังเกตดีๆถ้าเราเห็นอะไรก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับโอเคเนาะท่านของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับมีลุ้นนะฮะมีลุ้นเล็กๆนะครับอาจจะไม่ใช่แบบได้เยอะนะฮะแต่ก็มีโอกาสได้นะครับบางทีเป็นการค้าขายกันนะฮะถ้าค้าขาย อยู่ๆก็ขายดีอยู่ๆก็มีลูกค้าที่แบบพิเศษพิเศษเข้ามานะฮะแปลว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราใจฟูและการทำบุญนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราคนพิการนะครับเด็กนะฮะ แล้วก็การช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับดูแล บุพการีนะครับอันนี้ดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของคนเกิดในราศีกุมภ์นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังครับขอให้โชคดีความสุขเพราะว่าดวงดีขึ้นนะครับอุปสรรคมันคลี่คลายขึ้นแล้วก็มีใจในการสู้นะครับได้ดีขึ้นนะฮะลุยสู้ต่อครับสวัสดีครับ